แม่สามีทำไมถึงมาร้องไห้ที่นี่ เกิดอะไรขึ้น คุณไม่อยู่ข้างในเหรอทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฉันวางแผนอย่างแยบยลมานานแล้ว เธอจะเป็นไปได้อย่างไร เรียบร้อยดีอยู่ที่นี่ โอ้ย นี่ไม่ใช่ฮวาอีอันจวินจูเหรอ เสด็จมาของฮวาอีอันจวินจู เมื่อกี้ต้องเป็นความเข้าใจผิดแน่ รีบคารวะเถอะ ไม่มีทาง จะเป็นไปได้อย่างไร คนข้างใน ไม่ใช่ลูกสะใภ้ของฉัน ใช่แล้ว แม่สามี ฉันอยู่ที่นี่ คนนั้นข้างใน ก็แน่นอนว่าไม่ใช่ฉัน ก็ใช่นะฮวาอีอันจวินจู แต่ก็อยู่ที่นี่อย่างเรียบร้อยดี ข้างใน จะเป็นไปได้อย่างไร เราที่มีฐานะสูงส่งฮวาอีอันจวินจูพระองค์ คุณไม่อยู่ข้างใน แล้วคนข้างในคือใคร หลินไม่หลินสู่ คุณกำลังเล่นอะไรอยู่ เซียวเหล่าฟูเหริน คุณพูดเสียงดังอยู่ตลอด องค์หญิงไม่รักษาพรหมจรรย์ แต่ตอนนี้องค์หญิงก็ยืนอยู่ที่นี่อย่างเรียบร้อย ข้างในนั้นคือใครกันแน่ กล้าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและปลอมตัวเป็นองค์หญิงเช่นนี้ ใช่แล้วแม่สามี คุณพูดอยู่เสมอว่า บอกว่าข้างในมีคนมีชู้ งั้นเปิดประตูให้คนเห็นกันดีกว่า มาดูข้างในกัน ใครกันแน่ที่กล้าหาญเช่นนี้ ถึงกล้าปลอมตัวเป็นฉัน นี่ทำให้ตระกูลเซียวจะอยู่ได้อย่างไร ทำให้ตระกูลหลินเราจะมีหน้ามีตาได้อย่างไร แม่สามีอย่ากลัว รอให้เราทำการเปิดประตู ตรวจสอบให้ชัดเจนข้างใน ใครกันแน่ที่ปล่อยข่าวหรือสร้างเรื่อง ทำให้ตระกูลหลินและตระกูลเซียวเสื่อมเสีย ผู้คนที่อยู่ในที่นี้จะไม่ปล่อยพวกเขาไปแน่นอน ขอให้ขุนซ้ายช่วยตัดสินด้วย เพื่อให้ตระกูลหลินและตระกูลเซียว ขอความยุติธรรม เมื่อองค์หญิงพูดออกมาแล้ว งั้นให้เราเปิดประตูดูเถอะ ข้างในนี่ใครกันแน่ คนที่กล้ามากช่างกล้า กล้าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงองค์หญิง นายพล ท่านผู้หญิง ท่านผู้หญิงออกจากบ้านเมื่อคืน อยู่กับคนขอทานที่นี่ ข้าพเจ้าเห็นด้วยตาตนเอง กุ้ยมามา ข้าพเจ้า ก็อยู่ดีๆ ยืนอยู่ตรงหน้าคุณ ตาไหนของเจ้าที่เห็นว่าข้ากับคนขอทานมีชู้ เห็นข้ากับคนขอทานมีชู้ โอ้ ใส่ร้ายแม่บ้านและใส่ร้ายองค์หญิง เจ้ากล้ามากนะ ถึงแม้จะไม่ใช่เจ้า เจ้าซึ่งเป็นแม่บ้าน ออกนอกบ้านในกลางดึกโดยไม่ขออนุญาต มันเป็นเรื่องที่น่าอับอายขนาดไหน สงสารลูกข้าต้องออกไปทำสงครามตลอดปี แต่เจ้ากลับไม่รักษาพรหมจรรย์ จะทำให้ข้ารู้สึกอย่างไร บรรพบุรุษของตระกูลเซียว แม่สามี ข้าคืนนี้ เพื่อที่จะเตรียมงานเลี้ยงต้อนรับนายพล จึงรีบกลับบ้านหลินในคืนเดียว จัดการซื้อของ กลัวว่าจะรบกวนแม่สามี จึงไม่กล้าบอก เช้านี้ ได้ยินแม่สามีพูด จึงรีบมาที่วัดเมือง ข้ากังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของแม่สามี ข้าจึงรีบมาที่นี่ แต่ไม่คิดว่าจะเกิดความเข้าใจผิด ทำให้คนรู้สึกหนาวเหน็บใจ แม้จะบอกว่านี่เป็นเรื่องของพวกเจ้า เรื่องของตระกูลเสี่ยว แต่ว่าอีอันจวินจูมีสถานะสูงส่ง ส่วนเป็นที่พระราชทานโดยพระเจ้า ข้าซึ่งเห็นแล้ว จึงไม่สามารถนิ่งเฉยได้ มิฉะนั้นในอนาคตเมื่อพบพระองค์ จะอธิบายอย่างไรดีล่ะ เซียวเหล่าฟูเหริน ท่านแม้จะเป็นแม่สามีขององค์หญิง แต่กลับใส่ร้ายองค์หญิง ควรจะขอโทษต่อหน้าทุกคน หลินเม่ยหลินสู่ยังไม่รีบให้คนเหล่านี้ไปอีกหรือ จะให้คนภายนอกมาดูเรื่องตลกของฉันหรือ ฉันคือแม่สามีของท่านนะ ถ้ายังให้กลุ่มนี้วุ่นวายต่อไป ฉันจะให้ลูกชายของฉันเลิกกับท่าน โอ้ย แม่สามี ทำไมท่านถึงให้สามีเลิกกับลูกสะใภ้ล่ะ ลูกสะใภ้ไม่เข้าใจ ไม่รู้ ฉันได้ทำผิดข้อไหนใน7ข้อ ถึงต้องเลิกกับฉัน นี่ทำให้ฉันในอนาคตจะทำตัวอย่างไรดีล่ะ เลิกกับภรรยาเธอ อย่าคิดแม้แต่จะคิด ถ้าจะเลิก ก็ต้องเป็นองค์หญิงของฉันที่เลิกกับสามี หลินไม่หลินสู่ ท่านกลับยุยงสาวใช้ ดูหมิ่นแม่ ขุนซ้าย เป็นครอบครัวเซียวของฉัน ช่างเป็นครอบครัวที่โชคร้าย แต่งงานกับมีดุ ขอขุนซ้าย ช่วยให้ความยุติธรรมกับฉันด้วย ลงโทษเธอ ความผิดอันใหญ่หลวง ท่าน หลินซื่อให้สาวใช้ของเธอ ดูหมิ่นฉัน ทำให้ฉันเสียหน้า ท่านต้องช่วยตัดสินให้ฉันนะ ดี ข้าจะเป็นผู้ให้ความยุติธรรมแก่เจ้า หลินซื่อ วันนี้จะมีเรื่องให้เจ้าได้เห็น คนมา ให้ที่นั่งแก่วาอีอันจวินจู่ องค์หญิงเชิญนั่ง ขุนซ้ายท่าน เธอแสดงความไม่กตัญญูต่อหน้าสาธารณะ ทำไมยังให้ที่นั่งเธออยู่ ทำไม หรือว่าเจ้าลืมกฎหมายของราชวงศ์นี้ไปแล้วหรือ ตามกฎหมายของราชวงศ์นี้ ผู้ที่มีตำแหน่ง หากยังไม่ได้รับการตัดสินโทษสามารถไม่คุกเข่าได้ สามารถนั่งสอบถามได้ อย่างไร ข้าจะจัดการเรื่องนี้ มีอะไรไม่ถูกต้องหรือ ท่าน หลินซื่อตั้งแต่แต่งงานเข้ามาในบ้านเรา ก็ขี้เกียจและชอบกินอยู่เสมอ ต่อแม่สามีอย่างฉัน ก็ยังถือว่าไม่ให้เกียรติเลย ตั้งแต่แต่งงานเข้าบ้านเสี่ยว รับใช้แม่สามี ดูแลบ้าน ไม่มีที่ไหนไม่ตั้งใจทำงาน วันนี้ ข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงเหล่านี้ องค์หญิงไม่ยอมรับ เจ้า สิ่งที่องค์หญิงพูดเหล่านี้ ข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริง มีหลักฐานหรือไม่ แม่สามีบอกว่าฉันปฏิบัติกับเธออย่างเข้มงวด นี่มันเป็นการใส่ร้ายฉันชัดๆ ข้อนี้ อวีฟูเหรินสามารถเป็นพยานได้ คำพูดขององค์หญิงเป็นความจริง ค่าใช้จ่ายในการกินอยู่ของเซียวเหล่าฟูเหริน มักจะซื้อของที่ร้านของฉัน เซียวเหล่าฟูเหริน ค่าใช้จ่ายประจำปี เกือบ 5,000 ตำลึง คุณ การใส่ร้ายองค์หญิงถือเป็นการทรยศต่อพระเจ้า คนมา ทำไม พวกคุณทำอะไร โอ้ วันนี้คนนี้ไม่ได้นำมาเพียงพอจริงๆ โทษนี้จะดำเนินการอย่างไรดี ฉันจะมา ตระกูลเซียวภูมิใจในความสำเร็จของตน การใส่ร้ายองค์หญิง ตบปาก300 ขุนซ้ายโปรดสงบสติอารมณ์ ตระกูลเซียวของเรา ไม่มีเจตนาเช่นนั้น ทั้งหมดเป็นฝีมือของหลินสู่ เซียวจิงรุ่ย ดูหมิ่นองค์หญิง ตบปาก300เช่นกัน นี่ ม่อเป่าและเยี่ยนเป่า เยี่ยนจวิน ไม่ผิดหวังที่เป็นปากที่เจ็บแสบที่สุดในยุคนี้ สั้นๆเพียงไม่กี่คำ ก็ทำให้ตระกูลเซียวหมดโอกาสขึ้นสู่ความสำเร็จ นาย ตบปาก300เสร็จสิ้นแล้ว องค์หญิง วันนี้คุณลำบากมาก หากคุณมีความตั้งใจที่จะหย่ากับสามี ข้าพเจ้าสามารถช่วยคุณขอพระราชโองการได้ ขุนซ้ายวันนี้พูดอย่างกล้าหาญ หลินซูรู้สึกขอบคุณอย่างมาก แต่เพียงนี่ยังเป็นเรื่องภายในครอบครัว สุดท้ายแล้วมันคือการเลือกของฉันเอง ไม่กล้าที่จะทำให้ขุนซ้ายต้องกังวลอีก เซียวจิงรุ่ย มีเรื่องหนึ่งที่คุณต้องจำไว้ สถานะของเธออันดับแรกคือฮวาอีอันจวินจูหลินซู ต่อมาจึงจะเป็นสะใภ้ของตระกูลเซียว หากคุณกล้าล้ำเส้นอีก ก็อย่าโทษข้าล่ะ ไม่ต้องเกรงใจ ข้าจะปฏิบัติตามคำสอนของคุณซ้ายอย่างเคร่งครัด ทำไมเธอถึงไม่อยากกับสามีเมื่อครู่ นี่ยังต้องถามอีกหรือ ต้องเป็นเพราะองค์หญิงในใจ ยังคิดถึงท่านพลเอกเซียวอยู่ เซียวจิงรุ่ย อะไรทำให้ข้าจะด้อยกว่าเขาที่ไหน นาย องค์หญิงในปีนั้นมีสัญญาแต่งงานกับตระกูลเซียว คือหลินกัวกง ที่ได้ตกลงกันต่อหน้าพระเจ้า องค์หญิงมีความกตัญญู และมีความเมตตา แน่นอนว่าไม่ต้องการให้หลินกัวกง เสียชื่อเสียงในราชสำนักนี้ ดังนั้นจึงมีความกังวล หรือว่าเยี่ยนเป่า วิเคราะห์ได้อย่างเหมาะสม องค์หญิง ท่านเป็นอะไรไป ฉันติดพิษ คือความสุขในคืนเดียว เป็นยาลับจากแคว้นตะวันตก ยาชนิดนี้จะทำให้คนตั้งครรภ์ในคืนเดียว และไม่สามารถทำให้ทารกหลุดไปได้ มิฉะนั้นจะทำให้เลือดออกจนตาย มีสิ่งที่เป็นพิษร้ายแรงเช่นนี้ได้อย่างไร ยิ่งต้องตัดขาดให้เร็วที่สุด ความสัมพันธ์กับตระกูลเซียว มิฉะนั้นท้องของท่าน เมื่อครู่ขุนซ้ายท่าน จะขอพระราชทานอนุญาตให้หย่ากับท่าน ท่านทำไมไม่ใช้โอกาสนี้หย่ากับสามี ตอนนี้ฉันยังไม่สามารถหย่ากับสามีได้ ตระกูลเซียว ชิงชวนสิ่งของจากตระกูลหลินของฉันไปมากเกินไป ฉันต้องการให้พวกเขา คืนสิ่งของหนึ่งชิ้น คืนสิ่งของทีละชิ้น เจ็บจนตาย หลินซูตัวน้อยน่ารักนั้น ทำไมยังไม่มาขอโทษ จะเกิดเรื่องใหญ่แล้วหรือ เธอเคยต่อฉัน อ่อนหวานเหมือนแกะ ให้ฉันบีบเค้น ตอนนี้เหมือนเปลี่ยนคนไปเลย รีบลดสถานะเธอเป็นอนุพันยา แต่งงานกับซวงเอ๋อเข้าบ้าน ดูแลฉันอย่างดี นั่นคือหนทางที่ถูกต้อง แม่ ฉันไม่เคยไม่อยากแต่งงานกับซวงเอ๋อเข้าบ้าน แต่หลินซูก็เป็นองค์หญิงอยู่ดี แผนการครั้งนี้ไม่สำเร็จ กลัวว่าในอนาคตจะเป็นเช่นนี้ ฉันจะไม่ให้เธอมีชีวิตที่ดีแน่นอน ตอนนี้ไม่สามารถหยุดเธอได้ ฉันจะใช้เงินสินสอดของเธอจนหมด ไป เอารังนกทองคำของเธอ เอามาให้ฉัน ใช่ ฮึม ทำไมมีแค่ผักดอง รังนกที่เราต้องการล่ะ จอมพล ท่านหญิง เธอสั่งให้คนใช้เอา ครีบปลาที่อยู่ในครัว รังนก และเนื้อดงทั้งหมดก็ถูกเอาไป ว่าด้วยเรื่องประจำวันของบ้านเสี่ยว เธอไม่สนใจเลย ยังให้ท่านหญิงของท่านไปซื้อของด้วยตัวเอง แม่มดแก่คนนั้น ยากที่จะจัดการมาก ถ้าเกิดมีเรื่องวุ่นวายจะทำอย่างไร ในและนอกบ้านจอมพลนี้ นอกจากกำแพงเหล่านี้ สิ่งไหนที่ไม่ใช่ ที่พึ่งพาสินสอดของฉัน สั่งพวกเขา เอาของที่ฉันนำมาจากบ้านหลิน เก็บทั้งหมดเข้าคลัง ใช่ ไป นี่ นี่ และอันนั้น ย้ายทั้งหมดออกไป ระวังหน่อย หยุดเถอะ เอามาทั้งหมดให้ฉัน พวกคุณ ต้องเอาของรักของฉัน ย้ายไปไหนกันเหรอ ท่านหญิง ของพวกนี้ เป็นขององค์หญิงแห่งบ้านเรา ใช้เงินของตัวเอง ที่ซื้อมาเพิ่ม ตอนนี้ ต้อง คืน เจ้าของเดิม คุณทำเกินไปแล้ว เธอนี่จะทำลายบ้านของฉันเหรอ ลูกเอ๋ย ดูภรรยาของเธอสิ เธอนี่จะกบฏเหรอ พวกคุณกบฏแล้ว วางลงให้ฉัน ขออภัยที่ไม่สามารถทำตามคำสั่งได้ พวกเราก็แค่ฟังคำสั่งขององค์หญิง ถ้าท่านรู้สึกไม่เหมาะสม ก็ต้องไปบอกกับองค์หญิงของเรา ไปกันเถอะ คุณ เอ๊ะ เอ๊ะ วันนี้ ฉันต้องการให้หลินซูรู้ บ้านของแม่ทัพนี้ ใครกันแน่ที่มีอำนาจตัดสินใจ องค์หญิง สินสอดได้ถูกนับเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียง บ้านหลังนั้นในเมืองใต้ ถูกเหยียงชิงซวงยึดครอง เธอเหยียงชิงซวงเป็นอนุพัญญา ยังกล้ามายึดบ้านของฉันอีก ใช้โอกาสนี้พอดี ส่งคนไปไล่เธอออกไป รอให้ได้บ้านคืนมา ฉันจะหย่ากับเซียวจิงรุ่ย หลินซู คุณก่อเรื่องพอหรือยัง ไม่ทราบว่าแม่ทัพเซียว มีเรื่องอะไรเรียกฉันเหรอ คุณทำแบบนี้เหรอ เป็นแม่บ้านหลักแบบนี้เหรอ ก่อนอื่นให้ขุนซ้าย ลงโทษฉันกับแม่ที่ชราภาพ ยังให้คนใช้ ย้ายเครื่องประดับของตระกูลเซียวไป คุณแบบนี้ ไม่ใช่กำลังตบหน้าตระกูลเซียวเหรอ เซียวจิงรุ่ย ของพวกนั้น ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ฉันนำมาจากตระกูลหลิน งั้นฉันจะหาคนมานำไป มีอะไรไม่ถูกต้องเหรอ ดีเลย ไม่พูดเรื่องนี้ แม่ที่ชราภาพ คุณไม่เพียงแต่ไม่ตั้งใจดูแล ยังให้เธอกิน ชาอ่อนและข้าวจืด แม่ของคุณ เป็นแบบนี้แหละ ให้คุณดูแลพ่อแม่สามีเหรอ แม่ของฉัน สอนก็ไม่มีอะไรผิด เพียงแต่ว่า ตระกูลเซียวของพวกคุณ แท้จริงแล้วฐานะไม่มั่นคง ตระกูลหลินของฉัน แท้จริงแล้วไม่สามารถรองรับได้ ไม่ดีกว่าหรือถ้าใช้โอกาสนี้ คืนอำนาจการจัดการให้ตระกูลเซียว เพื่อไม่ให้เสียเวลา ธุรกิจใหญ่ของตระกูลเซียว ตอนนี้เป็นช่วงที่ฉันเลื่อนขั้นกำลังต้องการเงิน ถ้าเธอไม่จัดการบ้าน ใครจะมาปิดช่องโหว่ในบ้าน อย่าทำเรื่องไร้สาระอีกเลย ครั้งนี้ ฉันจะขออภัยคุณชั่วคราว ดูแลบ้านให้ดี เอาของที่ออกไป ของที่ออกไปนั้นล่ะ จะไม่มีทางกลับมาอีกอ้อใช่แล้ว ผู้หญิงที่คุณเลี้ยงอยู่ที่เมืองใต้ เธอก็อาศัยอยู่ในบ้านของฉันด้วย ตอนนี้ ฉันได้ส่งคนไปแล้ว ไล่เธอออกไปแล้ว หลินเมย คุณกล้าทำร้ายคนของฉันหรือ เป็นยังไงบ้าง องค์หญิงดูมีเรี่ยวแรงเต็มที่ เธอตรวจสอบบัญชีทั้งหมดของตระกูลเซียว ยังตรวจสอบพบว่าท่านนายพลเลี้ยงผู้หญิงนอกบ้าน ตอนนี้ สอ ได้พาคนไปไล่แล้ว หลินสู่ คุณควรจะไม่ฝืนตัวเอง เกี่ยวพันกับตระกูลเซียว จะทำให้ฉันไม่กังวลได้อย่างไร